อันนี้ว่าอุ๊ย พ่อแม่มาแม่มา
นี่เหรอ
อุ๊ยพ่อเอาให้แม่เร็วเนี่ยแฟนตัวเองนะโอเคนั้นถ้าเป็น
เอาดิ กินอะไรเหรอที่รัก
เออ อะไรเนี่ยไอ้คนแต่งนะโอเคพ่อ
No.
พ่อพูดคุยให้เขาหน่อยได้ไหมโอเค
And you stand and you stood.
พ่อเดี๋ยวอะ call center เหรอพ่อเมื่อกี้ ยังไงดีพ่อในเมื่อเท้ามันมีเอ้ย พ่อวิ่ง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 พ่อวิ่งสิ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเรนโบว์ด้วยวันนี้ไปดูคลิปนี้เลยจ้า เฮ้
ว้าย
พ่อ กินไปมันเหม็นเหรอพ่อจำได้แล้วว่าแปรงฟันมาแล้วน่ะ
แต่เหม็นจริงนะลูก
โอ้โหพ่ออยากโกหกเลยอีกแปรงฟันมาเองซะด้วยพ่อโอเคเราเข้าเรื่องของเราดีกว่าวันนี้เราจะมาทำงานเป็นคนขายอาหารรถบรรทุกกันพ่อ
นะได้เลย
พ่อมานี่ตามมาตามมาเราจะขึ้นรถบรรทุกกันแล้วพ่อ มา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 อันไหนดีกว่าพ่ออันนี้อีก อันนี้ดีกว่าพ่ออันนี้อันนี้นี่เขาอันนี้เป็นขายสองคนพ่อวิพ่ออีกตื่นเต้นอีอยากรู้จังว่าอืมเราจะขายของบนรถบรรทุกได้ไหมแล้ว
ไหนอ่ะ
อูพ่ออยากจะขายของเร็วๆจังเนี่ยพ่อนี่รถบรรทุกเราพ่อเอิมพ่อแต่มันจะดูโทรมนิดนึงนะพ่อเอาไงดีอ่ะพ่อ
อืมน้องนั่งก่อนดิ
ยินดีต้อนรับสู่งานกะดึกของคุณเป็นครั้งแรก ที่ฟู้ดทรัค อุ้ยพ่อตื่นเต้นจังเลยอ่ะเขาบอกว่าเราจะต้องดูแลลูกค้าที่สวนสาธารณะด้วยแล้วก็ดูแลสวนสาธารณะด้วยพ่อ
ว้าว
อีก
ได้ตื่นเต้นจริงเลย
เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลให้ดีเนี่ยคือทางสวนสาธารณะเนี่ยจะไม่รับผิดชอบให้เราแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบให้ด้วยเพราะ
ไนท์วัน
เรามาคืนที่หนึ่งกันดีกว่าพ่อคิดว่าคืนนี้น่าจะเอิมเจออะไรแล้วก็ดีแน่นอนอ้าวพ่อทำไมเรากลายเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
อืม
โอ <laughs> เคพ่อเขาบอกตอนนี้ได้เวลาทำการเอิม เอิมทำงานแล้วพ่อไอ้ต้องขึ้นไปบนรถไหมเนี่ยเนี่ยพ่อขึ้นได้อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วทำไงเนี่ย
อันนี้คืออะไรวะพ่อเจอเบอร์เกอร์ทองคำซะด้วยสิ ว้าพ่อเปิดเหรอเรานี่พ่อมานี่มาตรงเครื่องหมายตกใจ นี่ อู้พ่อนี่ไงพ่อ พ่อลองเข้าไปก่อนได้ไหมกลัวเนี่ยไอ้เข้าไปด้วยพ่อไอ้กลัวผีต่อไปก็ล้างมือก่อนไหนที่ล้างมือพ่อนี่ไงไอ้เจอแล้วพ่อล่ะ นี่พ่อน้ำเนี้ยอีกเอามาจากประเทศอิตาลีเลยพ่อ
เออ
แล้วก็ประเทศเปรูด้วยพ่อ แล้วก็ประเทศเอิมประเทศกรีนแลนด์
โดมินิกัน
แล้วก็โดมินิกันว้าพ่อแปลกๆ
คือดิฉันต้องการฮอทดอกน่ะมีไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้า อุ้ยพ่อ คนแรกก็ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะพ่อ ต่อไปก็รับเงินก่อนเลยนะพ่อ พ่อไม่ช่วยรับเงินเลยอะ
รับแล้วอะพ่อกดรับเงินแล้ว
โอเค แต่เมื่อกี้เกือบนั่งทับไอ้เบอร์เกอร์กับไอ้ที่ไอ้เนี่ยเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว ไฟไหม้แน่นอนเอ้ยพ่อทำไมเขาต้องมีปืนเลเซอร์ให้เราด้วยอะ
เสียตังค์เปล่า
เสียตังค์หรือเปล่าไหนดูหน่อย โอเคพ่อเสียตังค์แน่นอน อุ้ยพ่อมามานี่พ่ออุ้ย พ่อแม่มาแม่มา
นี่เหรอ
อุ้ยพ่อเอาให้แม่เร็วเนี่ยแฟนตัวเองนะ
เอาดิ
โอเคนั้นถ้าเป็น
กินอะไรเหรอที่รัก
เออ อะไรเนี่ยไอ้คนแต่งหน้าออกไป พ่อคิดว่านี่น่าจะเป็นแม่ตัวปลอมแม่ตัวปลอมไม่ไล่พ่อแบบนี้แล้วแหละโอ้โหพ่อแล้วเงินก็ให้น้อยมากด้วยอะไรเนี่ยลูกค้าแถวนี้แย่มากลูกค้าต้องการอะไรเหรอคะ
พ่อเก็บตังค์อยู่
พ่ออย่าเล่นแบบนี้ได้ไหมมันน่ากลัวเข้ามาไอ้กลัวเนี่ยเอา เอาพ่อเขากลับมาอีกแล้วแล้วข้าวเท้าจมดินด้วยพ่อ เท้าจมดินอุ้ยพ่อ
พอดีฉันต้องการโซดาน่ะอุ้ยที่รัก
อุ้ยพ่อนี่น่าจะเป็นแม่ตัวจริงแล้วแหละ
อืมเอาลูกมาเร็ว
โอเคโอเคโอเคพ่อพ่อ
บ๊ายบายอะที่รัก
พ่อไอชอบมากเลยนะ โอเคไปพ่อ ก่อนต่อไปโอ้พ่อการทำงานครั้งแรกของเราน่าจะประสบความสำเร็จด้วยดีนะพ่อแต่พ่อขึ้นรถบัสเร็ว
เดี๋ยวมีคนมานั่งตรงนี้ต่อยเลยไหมล่ะ
เอ้ยพ่ออย่าต่อย พ่อมานี่พ่อมานี่หน่อยได้ไหม
Pick up the phone คืออะไรอะ Pick up the
พ่อก็มาพ่อก็มาเดี๋ยวอาจจะเจออะไรอันตรายก็ได้มั้งพ่อแถวนี้มีเสือ โอเคพ่อ
Hello
พ่อพูดคุยให้เขาหน่อยได้ไหมโอเค
Can you stand? Understood?
พ่อเดี๋ยวอะ call center เหรอพ่อเมื่อกี้
Rainbow Pocky A prank call
อุ้ยพ่อไอคิดว่ามันเป็นการโทรแกล้งหรือเปล่าอ่ะ
อืมเปิดเลย
เออไม่ไม่สนใจหรอกมั้งพ่ออีกอยากจะทำงานของเราให้มันเรียบร้อยอ่ะประสบความสำเร็จอย่างเงี้ย อุ้ย
มีคนมาแล้ว
ฉันขอ
เอาอะไรดีครับ
เอ่อฮอทดอกนะ นี่พ่อฮอทดอกให้ไปเลยอ่ะพ่อพ่อพ่ออย่าแซงแถวสิถ้าจะกินเดี๋ยวแบ่งให้พ่อเนี่ยแอบกินตรงนี้เดี๋ยวพ่อไม่มีใครรู้หรอก
พ่อเก็บตังค์
เออพ่อลืมอะไรบอกอีกจะลืมอีกลืมไปไม่ได้เลยพ่อเราต้องรักษาสวนสาธารณะด้วยพ่อไม่งั้นถ้าเราไม่รักษาดีเขาอาจจะมาต่อยเราได้พ่อคนต่อไปคือใครนะอู้พ่อไอรู้สึกว่ามันดูอึดอัดจังอีกตัวสูงเกินไป
คือ Rainbow Pocky it time
พ่อไอคิดว่าเราควรปิดร้านได้แล้วพ่อขึ้นมาเร็วพ่อขึ้นมา
ป่ะ
เดี๋ยววันนี้เราอาจจะได้นอนในนี้ดีกว่าพ่อแปลปิดกันดีกว่าพ่อ
เอาเดอะพักสิ
อู้หู คืนที่สอง
เอาไม่ซื้ออะไรให้เลยอะซื้อซื้อแล้วแล้ว
แต่พ่อไปกันพ่อตามมาตามมา อืมพ่อเกิดอะไรขึ้นที่นี่ทำไมมันมีขยะเยอะจังที่นี่โคตรรกเลยนะพ่อ
อืม แล้วเก็บขยะก็บ่ได้
เออพ่อแม่เราเขาบอกว่าให้เรารักษา สถานที่ตรงนี้ไม่ใช่หรอพ่อแล้วเราช่วยเขากันดีกว่าโหพ่อเจ็ดที่เลยเหรอตอนเช้าเมื่อกี้ทำไมถึงเขาไม่ช่วยกันรักษากันอ่ะแล้วคือ
อืมใช่
พานโลแม่บ้านที่อยู่แถวๆเนี้ยคือไม่กันเลยอ่ะพ่อโหแล้วดูอืมอีกเอาออกมาไม่ได้เนี่ยพ่อไอเพอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
มันอยู่ใต้รถเนี่ยพ่อโอ้โหอะไรอ่ะพ่อ เราย้ายที่ทำงานดีกว่าไหมพ่อรู้สึกรำคาญที่แล้วเนี่ย
เออ
น่ากลัวก็น่ากลัวเฮ้ย พ่อมองด้านหลังด้วยได้ไหมอีกกลัวแล้วนะเนี่ยอุ้ยพ่อมีมีคนทำหน้ากากน่ากลัวไว้ตรงนี้ด้วยพ่อรู้สึกกลัวเหมือนกันนะมันก็น่ากลัวอยู่จริงๆเออนั่นดิพ่อนั่นไงมีตรงนั้นอีกอันหนึ่ง
อืม เรารีบเก็บไว้ได้ขายของต่อ
<laughs> ไปกัน นี่ โอเคพ่ออันสุดท้ายของพ่อใช่ไหม
ใช่
พ่อเร็ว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 
ไปที่รถนะลูก
พ่อมาที่รถเร็วอืมพ่อดูดีขึ้นเลยนะพ่อไปไหนเนี่ย
หลงพ่ออยู่ไหนเนี่ย
พ่อ หันกลับหลังมา พ่อเดี๋ยวหลงขึ้นมานะกลายเป็นข่าวแน่นอน โอเคพ่อไอคิดว่าเราควรจะโยนถังขยะ
นี่ยัง
แล้วอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นู้น พ่อพ่อตามมาหน่อยได้ไหม พ่อมองหลังให้หน่อยนะแล้วเดินตามอีกเอาไว้ล่ะเนี่ยเดินตามเดินตามหมาผู้ใหญ่ด้วยกัน <laughs>
ไป
อ๋อเออไปไหน รอด้วย กลัว
มาเร็ว dumpster อยู่นี่
พ่อ พ่อแต่มันอยู่ไกลเกินไปอ่ะพ่อพ่อระวังชนกำแพงนะ
อ้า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  อ้ากลัวกลัว
พ่อพ่อ
What what that
พ่อพ่อเรารีบๆทิ้งดีกว่าแล้วพ่อตามมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
พ่อไปไหน พ่อพ่อตามมา
ล่านักล่า
เออพ่อคิดว่าเราเริ่มงานกันดีกว่าพ่อเราคือรถเรามันอยู่ไหนเนี่ยพ่อ
อืม นั่นแหละ
แล้วเรากลับไปเปิดไอ้นี่ดีกว่าพ่อร้านของเรา อุ้ยพ่อนี่ไง เปิดพ่อภาษาไทยขอเป็นเป็นการเป็นบอกว่าเป็นการเปิดลำต้น เอ็มพ่อแต่ พ่อขึ้นรถดีกว่ามาพ่อไม่ต้องไปด้าน
แต่พ่อช่วยนี่ตรงนี้เนี่ยดู
พ่อแต่โอเคพ่อก่อนอื่น
Wash your hand
อีกล้างมือดีกว่าพ่อตอนนี้เนี่ยน้ำวันนี้น้ำเนี่ยส่งเข้าจากประเทศ คนต่อเออ
โม
เราจะแฝดพ่ออ่ะ
จริงเหรอเราดู เอาเฮ้ย
ไอ เออเออพ่อเรายืนเทียบหน่อยได้ไหม โอเคพ่ออันนี้คือจานเด็ดของเราเอิมอีกคนนึงต้องการอะไรเหรอพ่อเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
เอิมพ่อ คนเนี้ยไม่พูดดีว่าน่าจะเป็นเอ้า
แต่ว่าตามไปก่อน
ไปไหนพ่อ
เดี๋ยวเขาจะเดินไปไหนเนี่ยอยากรู้
ไหนไหนไหนพ่อพ่อให้ดูหลังให้ก่อนนะรู้สึกกังวลแล้วอะพ่อ ไหนวะอะ
แล้ว หายไปไหนเนี่ยงงเลย
ที่บอกเลยว่าเราเจอผีแล้วพ่อรู้สึกกลัวกลัวแล้วพ่อขาสั่นแล้วเนี่ยพ่อเห็นไหม
เริ่มแปลกประหลาดแล้วทำไมผู้คนแถวนี้เนี่ยออกมาทีละคน
หายไป โอเคพ่อคนนี้ต้องการร้อนสุนัข
ฮะ
<laughs> ร้อนสุนัขไม่มีใครต้องการโซดาเลยเหรอพ่อ แต่เอาจริงนะ
ไหนมีหายมาหรอ
ระหว่างนี้ ที่สวนสาธารณะมันไม่ควรมีใครอยู่ตอนกลางคืนแล้วไม่ใช่หรอทำไมเราไม่ไปเปิดขายในเมืองอะพ่อ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
หรือว่าคนพวกนี้เป็นปีศาจ เออเราขายของให้ปีศาจเหรอแต่ยัง จำภาพนั้นอยู่ได้เลยอะพ่อ
อืม
อุ้ยคนเดิมอีกแล้วอะพ่อ
เขามาจากไหนกันเนี่ยงงมากเลย
ไม่รู้ว่าพ่อพ่อถ้าหลงขึ้นมานะเดี๋ยวหัวเราะให้เลย ขอให้หลงขอให้หลงพ่อทำไมเราไม่ทำเฟรนช์ฟรายบ้างอะร้านเรามันเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดมันต้องมีเฟรนช์ฟรายพิซซ่าอะไรขนาดนั้นดิ
เออ ขายไม่ดีไม่นิยมกันเนี่ย
พ่ออยู่ไหนแล้วอะ
ที่รถนี่แหละ
พ่อมาเร็วพ่อมาเร็วไอ้กลัวไอ้กลัว อู้พ่อ รอบนี้เก็บเงินเองได้ไหมอะสลับกันบ้าง
อืมนี่ก็ทำต่อเลยลูก
อุ้ยพ่อโทรศัพท์มา
เอาดิเอา
พ่อมาคุยกับอีกหน่อยได้ไหมไอ้กลัวเนี่ย อุ้ยพ่อหรืออาจจะเป็นการโทรแกล้งอีก พ่อมองด้านหลังให้หน่อย จุดจุดจุด ว้ายอย่าก่ออีกอีกตกใจ เออเกิดอะไรอะไรอะพ่อไอ้งงอะ What was that
ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ Was someone in trouble พ่อไปไหนอะ พ่ออุ๊ยอีกติดรถอีกติดอีกติดพ่อไอตัวใหญ่เกินไปโอ้ยพ่ออีกติดอีกตัวใหญ่
หาไง
โอ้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 พ่อเราขับรถหนีดีไหมพ่อรู้สึกว่ามันดูน่ากังวลกังวาย
เออ แล้วทำไมเราต้องมาขายตรงนี้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้ดิเอาแม่มาอีกแล้วสันเนี่ยอู้ที่รักขอกินอะไรอร่อยอร่อยหน่อยเช่นโซดาน่ะอุ้ยได้เลยโอ้โหพ่อแม่นี่มาอุดหนุนร้านเราบ่อยนะเนี่ยพ่อชอบอ่ะแม่ขอกอหน่อยมานี่มานี่มานี่โอ้พ่อแม่มีอะไรนะไอ้ไอ้อะไรบางอย่างอยู่ด้านหลังมะบ๊ายบายนะจ๊ะ
อืม
โอเคพ่อแม่จะหายไปไหมนะ พ่อแม่ก็หาย
หายดิ
โอ้พ่อพ่อไปยืนบนรถเราทำไมนะ ลงมา เอาว่าแต่ไอ้ลุงคนนั้นที่นั่งอยู่แถวๆนี้มันเขาหายไปแล้วอะ
เออ
เออพ่อเกิดอะไรขึ้นน่ะ
หรือว่า
หรือว่าเขาจะเป็นไอ้ตาคนนั้นพ่อที่แอบมาดูเราตอนไปทิ้งถังขยะ พ่อ หวังว่า
เป็นไปได้
หวังว่าจะไม่เจออะไรเร็วๆลายๆนะ โอเคพ่อลูกค้าคนต่อไป แม่อีกแล้วอ่ะพ่อแม่ ทำไมแม่ทำไมลูกค้าแถวนี้เขาไม่ซื้อกันลวดสองอันเลยอะพ่อ
เออ
เออต้องเดินกลับมาซื้ออีก โอ้ทำไมถึงลูกค้าพวกนี้โง่จังเลยอะพ่อ
เออ เขาอยากจะออกกำลังกายเปล่า
พ่อคนต่อไปคือใครอะพ่อ เออนั่นดิพ่อตอนนี้มันก็เช้ามืดไม่ใช่หรอพ่อตีสามอะ
เฮ้ยใครเนี่ยคุณคืออะไรใครคุณคือใคร
ฮะ
คุณคือใครบอกมา
วะ <laughs> ว่าแล้วก็เออพ่อ เราเราพ่อพ่อเข้ามาในรถหน่อยได้ไหมคิดว่าพ่อโดนฆ่าแน่ พ่อมันมองพ่อด้วยอ่ะโอเคพ่อจะให้โซดาเขาไปอย่างดีดี โอเคพ่อ <laughs> อีกให้โซดาเขา คุณคือใคร What's the gas พ่ออีกงงไปหมดแล้ว เมืองนี้เป็นแฝดเหรอทำไมไม่มีแฝดอีกบ้างเลยวะ พ่อมันไม่มีแฝดอีกเลยอะพ่ออีกงง
อืม
พ่อมันจะมีแฝดอีกบ้างไหมเนี่ยพ่อ
ไม่น่ามีนะ
โอ้อะไรเนี่ยพ่อไหนมาดูเมนูหน่อยได้ไหมเนี่ยพ่อตรงเนี้ยมีเมนูบอกเนี่ย อุ้ยพ่อ เราต้องซ่อมอะไรบางอย่างอ๋อต้องซ่อมตรงที่ไอ้นี่อะพ่อให้อะไรนะ
เออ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 เออเออ What?
พ่อเกิดอะไรขึ้นพ่อทำไมพ่อต้องพูดสำเนียงอังกฤษไว้เนี่ย
What the fuck?
พ่อพ่อขึ้นรถมาก่อนขึ้นรถมาก่อน พ่อขึ้นรถมาก่อน อ้อยคิดว่าเราควรปิดร้าน ตอนนี้ดีกว่าไหมเนี่ยพ่อ ไอ้คิดว่ามันได้เวลาที่จะปิดร้านแล้วพ่อขึ้นมา
อืมปิดร้านปิดร้านลูก
พ่อขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอเคพ่อตรวจดูความเรียบร้อยตรวจดูความเรียบร้อยปิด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  ทำไมไม่มีทีวีหรือข่าวสารอะไรให้เราดูวะเนี่ย
เออ
คืนที่สองนี่คืนที่สามแล้วนะเนี่ย
เออแล้วยังมาขายไม่เปลี่ยน ที่กันนะขายก็ได้น้อย
เออพ่อก็เกมมันให้เราแบบนั้นนะอยากขายในเมือง
เฮ้ย มีรอยเท้า
เอ๊ะพ่อ
จากรถเราไปไหนเนี่ย
เราเปิดร้านก่อนดีไหม
เปิดร้านกับลูกไป
พ่อ
เดี๋ยวพ่อไปสืบก่อนอยู่ไหน
พ่อไปไหน
ไม่นะ
พ่อเราตะเราลองดู
มีฟุตปรินท์ด้วยลูก
ฟุตปรินท์แถวๆนี้ดีไหม Let
คนรถเต็มปลาลูกมาแล้ว
follow them พ่ออีกนำหน้าเองพ่ออีกนำหน้าเองพ่อ โอเคพ่อ พ่อหยุดก่อนดึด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  อีเจ้าเป็นโคนันพ่อ นักสืบจิ๋วโคนัน
เจ้านั่น
เอิมพ่ออีกพ่อหยุดก่อนหยุดก่อนพ่อหยุดก่อนหยุดก่อนเราเดินไปเอิมพร้อมๆกันดีกว่าพ่อ
ไป
ไปพ่อ พ่อเมื่อกี้กำลังอัพ เออ พ่อ อีได้ยินเสียงจิ้งจกแถวๆนี้ด้วยเนี่ยพ่อ
ตรงไหน มาแล้วไปแล้วลูก you look out for อ้าวเท้าหายแค่นี้เองอะ
พ่อทางมันมีแค่นี้เองอะพ่อ แล้วเราจะทำยังไงดีพ่อในเมื่อเท้ามันมีอ้า
เฮ้ ย
พ่อวิ่ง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 พ่อวิ่งสิ
รัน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 
พ่ออยู่ไหนอะ
รัน รันแล้วลูก
พ่ออยู่ไหน
ลูก ลูกลูกลูก ลูกไม่
พ่อหนีไป
ไม่ ไม่นะ
พ่อหนีพ่อเขาบอกว่า escape with truck พ่ออยู่ไหน
กำลังวิ่งไปที่ทรัคลูก
พ่อมาแล้วพ่อขึ้นรถเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นสิ
พ่อ อีรู้สึกว่าที่นี่ที่นี่มันแปลกแล้วนะ
นั่น
อีรู้สึกว่ามันดูไม่เหมาะกับเราเลยพ่องานที่นี่
อืม
โอ้แล้วเราจะทำยังไงเราหนีดีกว่าไป